สิดิบ2ป2ส2บ2ก2า2ี2ส2บยี่สิบ3อ 33,34,35 36,37,38 39,40,41,42 43,44,45 46,47,48,49 50,51 50, 52.53.54.55.56.57.58.59.60. 6 1 6 2 6 3 64 65, 66, 67้8 69, 70 71, 72, 73, 74 75, 76, 77 78เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบก้าสิบสิบเอ